สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับแอมนั่งเล่าเรื่องนะคะ คลิปนี้แอมก็ขอใช้สถานที่นั่งเล่าอยู่ที่บ้านชิวๆกันไปก่อนนะคะทุกคน ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวแอมจะพาไปนั่งเล่า อยู่ที่วิวสวยๆนะคะ แล้วสำหรับคลิปนี้แอมก็มีประสบการณ์จริงจากตัวเอง อยากจะนำมาแชร์ให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ ว่าอดีตเมื่อก่อน ที่แอมได้มายืนอยู่จุดนี้ได้นะคะ มาอยู่ได้ยังไงนะคะทุกคน ชีวิตตั้งแต่เยาว์วัยตั้งแต่เป็นสาวอ้อๆแอมเคยไปพักอยู่อาศัยกับใครมาก่อน แอมก็จะขอเล่าแชร์ประสบการณ์จริงให้ฟังในคลิปนี้ไปเลยค่ะ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ในคลิปแอมนั่งเล่านิยาย คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบ และกดไลค์กดถูกใจ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แอมได้สู้ต่อไปในคลิปอื่นๆนะคะ เราไปเข้าเรื่องฟังกันยาวๆกันเลยค่ะ ในวัยที่แอม กำลังเข้าสู่วัยรุ่นในช่วงอายุ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า ปีนะคะทุกคน ช่วงวัยนี้ แอมกำลังเรียนอยู่ใช่ไหมล่ะคะ แต่ช่วงนั้นแอมไม่ได้เรียนต่อค่ะ แอมจบมสาม แล้วแอมก็ไปเรียนต่อ กศน.นะคะ เพื่อที่จะได้วุฒิมาใช้เร็วๆ แต่ในช่วงรอการเรียนกศน.อยู่นั่น แอมก็ใช้เวลาที่เหลืออยู่นะคะ ไปอยู่ที่ ปราจีนบุรี ไปอยู่กับป้ากับลุงที่นั่นนะคะทุกคน ซึ่งพ่อกับแม่ของแอมก็ได้พูดคุยกับป้าไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ว่าจะให้แอมไปอยู่ด้วย ด้วยพ่อกับแม่ของแอมนั้น ท่าน ค่อนข้างที่จะหาเงิน ช่วงนั้นลำบากมากเลยค่ะทุกคน เงินบาทหนึ่งสลึงหนึ่ง ตอนนั้นหายากมากๆเลยค่ะ บางวันแอมก็ไม่ได้เงินไปโรงเรียนด้วยซ้ำไป ด้วยความที่พ่อกับแม่ทุกข์ยาก หาเงินลำบากนะคะทุกคน เลยทำให้แอมตอนนั้นใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะลำบาก แต่ แอมก็ไม่เคยได้ท้อนะคะทุกคน การกินอยู่เป็นอยู่อย่างไร แอมปรับตัวได้ แล้วใช้ชีวิต ที่ตัวเองได้อยู่กับพ่อกับแม่ แอมพยายามจะช่วยทุกอย่าง ช่วยงานพ่อกับแม่ อยากจะให้พ่อกับแม่นั้นสบาย และตัวเองก็รู้สึกมีความสุขไปด้วย ที่ได้ช่วยเหลือพ่อกับแม่ ทำสิ่งที่ตัวเองคอยที่จะทำได้ หุงข้าวหุงหาอาหารรอท่านเวลาท่านไปทำงานข้างนอกบ้าน หรือเวลาทำไร่ทำนา แอมก็มักจะทำ ทำงานบ้านที่ตัวเองทำได้ ไว้รอท่าน กว่าท่านจะกลับมาตอนนั้น แอมก็มีความสุขมากมายที่ได้ทำงานรอท่าน จนเสร็จหมดแล้วค่ะ แล้วมาถึงตอนที่แอมมาอยู่กับป้ากับลุง นิสัยที่แอมเคยทำอยู่ที่บ้าน แอมก็นำมาใช้อยู่ที่บ้านของป้ากับลุง เช่นกันค่ะ แอมมักจะทำความสะอาดบ้าน ไม่ยอม นอนนิ่งดูดายดูท่านนะคะทุกคน ซึ่งเป็นนิสัยของแอมมา ตั้งแต่เด็กที่พ่อกับแม่ได้ปลูกฝัง ฝึกให้แอมได้มีความทะเยอทะยาน อยากทำโน่นนี่นั่น อดทน นะคะใฝ่ ในความรักสะอาดเรื่องของงานบ้าน นะคะ ซึ่งตอนนั้นป้าก็บอกแล้วว่านะคะ มาอยู่กับป้า ก็ไม่ใช่ว่าจะให้มาอยู่เฉยๆ ป้าก็มีอาชีพส่วนตัวนะคะ ป้าทำอาชีพค้าขาย ส่วนลุงเองก็เป็นภารโรงที่โรงเรียน แอม ช่วงนั้นไปอยู่กับป้า ก็ว่างงาน ใช้เวลาช่วงว่างงานนั่นแหละค่ะ ช่วยดูแลเรื่องทำกับข้าว เรื่องทำความสะอาดบ้าน เป็นลูกมือให้ป้าเวลาป้าทำกับข้าวออกไปขายที่ตลาด ช่วงนั้นแอมก็ได้ความรู้จากป้ามาเยอะแยะมากมาย จากที่ป้าทำอาหารไปขายที่ตลาด แปรรูปเป็นอาหารสำเร็จรูป ซึ่งลูกค้าของป้านั่นก็มีเยอะมากมาย ตามที่ป้า ได้ใช้เวลาการขายของเป็นเวลานาน สิบปีแล้วค่ะ แอมไปอยู่ที่นั่น แอมรู้สึกว่าแอมมีประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆ เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มากกว่าตัวเอง อยู่ที่บ้านด้วยซ้ำไป ก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ประสบการณ์ใหม่ๆ ก็ย่อมมากกว่าที่ตัวเองได้อยู่ที่บ้าน ก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะทุกคน ต่อไปแอมก็ได้ช่วยป้าขายของอยู่อย่างนี้เป็นเวลา สองถึงสาม เดือนนะคะ แล้วแอมก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเอง หาจากรายได้ขายของกับป้านี้ยังไม่เพียงพอที่จะส่งเงินไปให้พ่อกับแม่สักเท่าไหร่ แอมก็เลยคุยกับป้าไปว่า แอมอยากจะขอป้าเนี่ยไปทำงาน ข้างในโรงงานได้ไหม ทั้งๆที่แอมตอนนั้นยังอายุแค่ สิบเจ็ด ปีเองค่ะทุกคน แอมขอป้าเพื่ออยากจะไปทำงานในโรงงาน อยากมีรายได้เพิ่มขึ้น เพื่อที่จะไปส่งให้แม่ กับพ่ออยู่ที่บ้าน ได้พลอยใช้เงินกับแอมไปด้วย ซึ่งแอมรู้ว่าการเป็นอยู่ในครอบครัวของแอมนั้น มันค่อนข้างจะลำบาก เพราะแอมเคยผ่านตรงนั้นมาแล้ว แอมก็เลยอยากจะ ได้มีงานมีการทำเป็นหลักเป็นแหล่ง โดยที่ไม่ต้องมาขอส่วนแบ่งรายได้จากป้าให้กับตัวเอง ซึ่งแอมรู้สึกว่าแอมทำให้ป้าแล้วก็แอมลำบากใจที่สุดเลยค่ะ แอมจึงขอเลือกทางออกให้กับตัวเองดีที่สุดค่ะ ซึ่งป้าเองก็รู้สึกว่าช่วงนั้น จะได้ยินข่าวดีๆมาบ้างจากทางโรงงานอยู่ที่บ้านใกล้เรียนเคียงกันกับป้า พวกผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ที่ป้า รู้จักและสนิทกัน ตอนนั้น พวกเพื่อนๆของป้าก็ได้ส่งข่าวมาบอกว่ามีโรงงานแห่งหนึ่งได้เปิดรับสมัครงาน ไม่อั้นหลายอัตรา แล้วมันก็รู้สึกว่าเป็นข่าวดีของแอมที่จะได้เข้าไปอยู่ทำงานในโรงงานนั่นอย่างสบาย แต่อุปสรรคของแอมมันก็มีเหมือนกัน ซึ่งมีปัญหาเรื่องของอายุที่แอม ยังไม่สามารถทำงานในโรงงานนั้นได้ อายุเขาต้องเอาตั้งแต่ สิบแปด ปีนั้นขึ้นไปใช่ไหมล่ะคะ ถึงจะเข้าทำงานได้ แต่ด้วยอายุของแอมมันแค่ สิบเจ็ด ปีเอง ป้าเองก็เริ่มจะคิดมากแล้ว แอมเองก็เริ่มจะคิดมากเหมือนกัน ว่าจะทำยังไงตัวเองถึงจะได้ผ่านเข้าไปทำงานนั้นได้นะคะทุกคน ลุงเป็นภารโรงนะคะ อยู่ที่โรงเรียน ลุงก็ได้ยินข่าวมาเหมือนกัน ว่ามีโรงงานรับสมัคร ก็รีบมาบอกแอมถึงที่บ้านกับป้า เล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน ตอนนั้นแอมก็รู้สึกหน้าตาหวั่นๆ รู้สึกใจหายเหมือนกัน สายตาที่กำลัง ตึงเครียด รู้สึกจะอ่อนล้าลง แอมรู้สึกว่าไม่สบายใจเลยค่ะ แต่ก็ยังมีความโชคดีของแอมอยู่บ้าง ที่ป้ายังมีคนทำงานอยู่ในบริษัท ในนั่นนะคะ เพื่อให้แอมที่จะได้เข้าไปทำงานอยู่ที่นั่น แต่แล้วอุปสรรคมันก็มีรอบด้านนะคะ พี่น้องทุกคนที่เข้าไปอยู่ในทำงาน ตรงนั้นต่างมีกฎเกณฑ์ใช้กฎเกณฑ์ในของบริษัท ใครๆก็รู้ดีนะคะ ว่างานบริษัทเข้ายากแค่ไหนถ้าอายุไม่ถึง ถ้าไม่ใช้เส้นสายจริงๆก็ไม่สามารถเข้าไปทำงานที่นั่นได้นะคะทุกคน แอม ก็เลยถือโอกาสนั้นไม่เข้าไปดีกว่านะคะทุกคน แอม ก็เลยไปทำงานอยู่กับป้าไปเรื่อยๆนะคะ ในช่วงนั้นแอมอายุ สิบเจ็ด ปี แต่เหลืออีกไม่กี่เดือนแอมก็เต็ม สิบแปด ปี แอมก็เลยตัดสินใจรอว่าถ้างั้นงานโรงงานนี้เอาไว้ก่อน แอมยังไม่ขอไปทำ เดี๋ยวรอให้แอมอายุครบ สิบแปด ปีก่อน แอมถึงจะไปทำก็ได้ เหลืออีกไม่กี่เดือนเอง แอมก็เต็มแล้ว กว่าจะถึงนั่นเขาคงยังไม่ปิดกันหรอก แอมก็เลยบอกป้าไปแบบนั้น ป้าเองก็พลอยโล่งอกดีใจ เออ ถ้างั้นก็ทำงานกับป้าไปก่อนก็แล้วกันนะ แล้วค่อยไป ทำงานที่ในโรงงานที่ว่านี่ แอมกับป้าตกลงกันแล้วลุงเองก็เข้าใจ แอมเข้าใจดีว่าทุกคนเป็นห่วงแอมในช่วงนั้น อยากให้แอมได้งานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง ส่วนลุงเองก็เข้าใจในสิ่งที่แอมมีอุปสรรคอยู่กับอายุยังเข้างานในโรงงานไม่ได้ ลุงเองก็เอ่อโอเคนะคะ ในความรู้สึกของแอมตอนนั้น แล้วก็ยินดีที่จะให้แอมอยู่ในบ้านหลังนั้นต่อกับลุงกับป้านะคะ ต่อนะจากนั้นมานะคะ แอมก็ได้ทำงานอยู่ช่วยงานป้าไปเรื่อยๆ จนถึง เอ่อประมาณระยะเวลา หก เดือนได้ค่ะ แอมใช้เวลาใช้ชีวิตอยู่กับป้า จนถึง หก เดือนนะคะทุกคน แล้วในช่วงเวลา หก เดือนนั้น แอมทำงานกับลุงกับป้า ในช่วงนั้นอยู่บ้านและชายคาเดียวกัน รู้สึกว่าแอมมีความสุขมากมายนะคะ และได้เรียนรู้ สิ่งใหม่ๆจากป้านะคะ ประสบการณ์ทำอาหาร อันไหนที่แอมไม่เคยทำ แอมก็ได้ทำนะคะ อาหารที่ป้านำไปขายในตลาดลักษณะเป็นสำเร็จรูปนะคะ เป็นอาหารหลากหลายเมนู แอมช่วยป้าทำได้ครบทุกเมนูเป็นหมดค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะ คือการเริ่มต้นชีวิตของแอมนะคะ เป็นไปอย่างเรียบง่ายนะคะ และราบรื่นมากๆเลยนะคะ ทุกคนที่แอมนะคะสามารถนะคะ จากทำอะไรไม่เป็นก็มีความสามารถรอบด้านนะคะ เริ่มต้นจากการทำอาหารเรียนรู้หลักสูตรอาหารจากป้านะคะ แทบทุกเมนูนะคะทุกคน แอมเริ่มมีประสบการณ์ชีวิตหนึ่งแหละทำอาหารเก่งมาแล้วนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ที่แอมได้วิชาติดตัวมา เริ่มต้นชีวิตของแอมคือจากป้านะคะ กับลุงที่บ่งบอกนิสัย บ่งบอกความรู้ บ่งบอกความสามารถว่าแอมนี่สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะทุกคน จากนั้นมาแอมก็ได้หลักสูตร แล้วความคิดของแอมก็เปลี่ยนไปนะคะ อยากจะไปทำงานโรงงาน แต่แล้วตอนนี้แอมไม่อยากไปทำงานในโรงงานแล้วนะคะทุกคน เพราะได้หลักสูตรจากป้ามาเต็มๆเลยนะคะ แอมก็เริ่มหันมา เอ่อมองหาการค้าขายเหมือนป้านะคะ เริ่มจากนะคะทุกคนการทำอาหารขายเหมือนป้านี่แหละค่ะ แต่แอมไม่ได้ขายอาหารสำเร็จรูปไปจ่ายตลาดเหมือนป้า แต่แอมเปิดร้านเป็นของตัวเองเป็นอาหารตามสั่งนะคะทุกคน ซึ่งแอมสามารถทำให้ทุกคนทานได้หลากหลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะสั่งเมนูไหนมาแอมก็ทำได้หมดนะคะทุกคน อันนี้ก็คือประสบการณ์ครั้งแรกของแอมที่ได้มาจากลุงกับป้านะคะ ที่ได้อุ้มชูแอมมาตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น ตอนนั้นแอมใช้ชีวิตของวัยรุ่นไม่เป็นเลยนะคะทุกคนยอมรับคือว่า แอมไปเที่ยวกินเตร่เที่ยวเตร่ คือคบหาผู้ชาย แอมใช้ชีวิตแบบนี้ไม่เป็นเลยนะคะ ทุกคนบอกไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นประสบการณ์ยังไม่เยอะ ยังเป็นคนอ่อนต่อโลกอยู่นะคะทุกคน ตอนนั้นคิดว่าตัวเองโลกสวยมากค่ะทุกคน ถ้ายังเปรียบเหมือนแบบอย่างสมัยนี้นะคะทุกคน คือเป็นสาวที่โดนหลอกได้ง่ายมากนะคะทุกคน ถ้าเปรียบนะคะ เปรียบเทียบถึงสมัยนี้กับสมัยก่อนนะคะ ถ้าแอมยังมีนิสัยแบบเออยังไม่รู้อีโหนอีเหน่อ่อนตัวโลกแล้ว ยังไปไหนเที่ยวไหนไม่เป็น ไม่กล้าพูดจากับคน ไม่กล้าอะไรมองมองหน้าแล้วก็ใครพูดอะไรก็เชื่อ ถ้าเปรียบมาเป็นสมัยนี้นะคะ ทุกคนแอมโดนหลอกไปแล้วค่ะ คงจะไม่มีชีวิตรอดมานั่งอยู่พูดคุยแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังอยู่ขนาดนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือเรื่องของแอมอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกัน คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของแอมมาจากจุดยืน จากทำอะไรไม่เป็นเลยจุดยืนที่ออกจากพ่อกับแม่ไปอยู่กับลุงกับป้าหลักๆนะคะ ที่ได้ ประสบการณ์มาแล้วก็ทำอาหารเป็นจากลุงกับป้าที่ได้ฝึกสอนให้เป็นนะคะ แล้วก็ได้ยืนอยู่กับตัวเองได้นะคะ จากนั้นมาแอมก็ได้นำประสบการณ์จากป้าได้นำไปประกอบอาชีพเป็นของตัวเองค้าขายนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้แอมประสบความสำเร็จกับชีวิตของตัวเองนะคะ ทุกคน ยังมีอุปสรรคมากมายที่แอมได้เผชิญกับมันนะคะ ครั้งแรกของแอมไม่ประสบความสำเร็จค่ะทุกคน แอมล้มละลาย แล้วตอนนั้นก็ยังโชคดีที่อายุของแอมมันเลยอายุ สิบแปด ปีมาแล้ว แอมก็ได้ถือโอกาสในช่วงแอมได้ล้มละลายนะคะ ธุรกิจของตัวเองนะคะ เพราะว่าแอมรู้ดีว่าฝีมือตัวเองยังไม่ค่อยจะเท่าไหร่ แต่รู้จักหลักการของอาหารแล้วว่าต้องทำยังไง แต่แอมจำเป็นต้องหยุดมันนะคะ เพราะตอนนั้นนะคะ แอมยังน้อยความคิดประสบการณ์ยังไม่เยอะนะคะ ทุกคนเลยทำให้ธุรกิจครั้งแรกของแอมล้มละลายนะคะ แอมก็เลยหันมาทำงานในโรงงานนะคะ ทุกคน ทีนี้เข้าโรงงานได้แล้ว เป็นโรงงานอยู่ข้างบ้าน ติดติดกันนะคะ กับบ้านเพื่อนของคุณป้านั่นแหละค่ะ แต่ ป้า แล้วก็แอมในตอนนั้นนะคะ ก็แยกกันอยู่ไปแล้วนะคะ ตอนนั้นแอมก็ออกจากป้ากับลุงแล้วไปเช่าห้องอยู่เพื่อที่จะทำงานอยู่ใกล้ๆใน โรงงานบริษัทแห่งนั้นนะคะทุกคน แอมก็ทำงานอยู่ที่นั่นนะคะ ทำไปทำมาก็เวลาล่วงเลยไปถึงหนึ่งปีกว่าๆนะคะทุกคน แล้วจากนั้นมาแอมก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตัวเองจะใจง่ายนะคะทุกคนว่าความรักมันเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ เมื่อแอมเข้าไปเป็นสาวโสดๆซิงๆนะคะ ไม่เคยผ่านประสบการณ์เป็นสาวพรหมจรรย์นะคะ เข้าไปทำงานในบริษัทแห่งนั้น เมื่อย่างก้าวเข้าไปก็เหมือนกับว่าเราก้าวเข้าไปหามือเสือเข้าถ้ำเสือเลยก็ว่าได้นะคะ ข้างในนั้นมีแต่นะคะ เขี้ยวเล็บกรงเล็บเสือทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนนะคะ มีทั้งสามีของ เอ่อคนอื่นนะคะทุกคนมีทั้งหนุ่มๆนะคะ หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่มีกันหมดนะคะพ่อล้าง พ่อคือพ่อไม้พ่อล้างอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคนต่างก็เข้ามาทักทาย ก็สรุปได้ว่า เหมือนกับว่ามารุมจีบแอมในโรงงานนั่นแหละค่ะ คือได้ยินข่าวว่าสาวพรหมจรรย์อย่างแอมเนี่ยเข้าไปทำงานใครๆก็อยากจะเข้ามาคบหา อยากจะเข้ามาพูดคุย อยากจะเข้ามารู้จัก ตอนนั้นแอมก็ทำตัวไม่ถูกเลยล่ะค่ะ ด้วยความที่ประสบการณ์ยังน้อยอยู่ แอม ก็ได้แต่ยิ้มอมยิ้มเหมือนกับเป็นท่อนไม้แข็งไปเลยนะคะทุกคน แอมทำตัวไม่ถูกยืนทื่อพูดจาไม่ออกคิดอะไรไม่ออกสมองตื้อไปหมดเลยค่ะตอนนั้นนะคะ คือประสบการณ์ของแอมนี่น้อยมากจริงๆค่ะทุกคนไม่เจอเรื่องแบบนี้ใครไม่รู้ล่ะค่ะตั้งแต่ ทีแรกๆนะคะ แอมก็เลยได้ตั้งหน้าตั้งตาใครถามมาพูดตอบใครไม่ถามแอมก็ไม่กล้าถามนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเองจะมีประสบการณ์การค้าขายมาก่อนก็ตาม แต่แอมไม่เคยมีประสบการณ์กับเรื่องผู้ชายมาจีบตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ทุกคนไม่เคยรักไม่เคยจีบ ไม่เคยคบแบบเป็นหนุ่มสาวมาก่อนนะคะ มันก็เลยทำให้แอมมีความรู้สึกแตกต่างกันออกไปนะคะ ทำให้แอมนี่ตันนะคะ กับความรู้สึกของตัวเองไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี พูดไม่ออกยิ้มไม่ออกนะคะ บางคนก็ รู้สึกแบบว่าอาจจะชอบผู้หญิงสไตล์แบบนี้ บางคนก็ไม่ชอบผู้หญิงสไตล์แบบนี้นะคะ บางคนก็ชอบผู้หญิงดื้อดึง ผู้หญิงห้าว ผู้หญิงเปรี้ยว บางคนก็ชอบผู้หญิงเรียบร้อย ผู้หญิงอ่อนหวาน ผู้หญิงไม่พูดไม่จา ผู้หญิงเงียบ มันความรู้สึกแตกต่าง ชอบคนละแนวกันออกไปนะคะทุกคน แล้วในโรงงานแห่งนั้นก็มีหนึ่งในนั้นนะคะ ที่มาชอบคนอย่างแอมนะคะทุกคน แล้วผู้ชายที่มาชอบคนอย่างแอมนั้นก็มีไม่เยอะนะคะ มีแค่ หนึ่งในร้อยข้างในนั้นนะคะ ซึ่งเขาเป็นผู้ชายที่ เงียบนะคะ สุขุมเรียบร้อยเหมือนกับแอมในช่วงนั้นเลยค่ะ แต่ผิดที่ว่าเขาไม่ใช่ หนุ่ม โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน เขาเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว เขาเคยผ่านการมีลูกมาแล้ว ไม่เหมือนอย่างแอมนะคะทุกคน แอมเป็นสาวโสดพรหมจรรย์นะคะ ที่ใครๆก็อยาก เข้ามาพูดคุยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าทำไม แอมมาถูกชะตากับผู้ชายคนนี้มากๆนะคะทุกคน ซึ่งทำให้แอมกับผู้ชายคนนี้พูดแล้วเข้าใจกัน เขายอมรับในสิ่งที่แอมไม่กล้าพูด ในสิ่งที่แอมไม่กล้าแสดงออก เขายอมรับในตัวของแอมนะคะ เลยทำให้แอมกับผู้ชายคนนั้นได้พยายามที่จะได้เข้ามาคบหาพูดคุยกันนะคะ ในแต่ละ ช่วงช่วงวันไปนะคะ เป็นเวลาผ่านไปประมาณสัก หกเจ็ด เดือนได้นะคะ ที่แอมพูดคุยกับผู้ชายคนนั้นแล้วคบหากันอยู่นะคะ ไม่นานแอมก็ได้ตัดสินใจนะคะ ให้เขาเข้ามาอยู่ร่วมด้วยนะคะ ผู้ชายคนแรกของแอมนะคะ ที่ได้มาเปิดพรหมจรรย์นะคะ ในวันนั้นนะคะ เขา มีความที่สุขุมเรียบร้อยอ่อนโยนกับแอมมากๆนะคะ แล้วแอมก็ไม่ได้แคร์นะคะว่าการ เป็นมาของอดีตของเขาเป็นยังไง แอมไม่ได้แคร์เลยตอนนั้น คือในช่วงนั้นแอมต้องการความเข้าใจและต้องการมีคนเข้ามาช่วยโอบอ้อมอารี ในครอบครัวของแอมมากกว่านะคะทุกคน ซึ่งที่ผ่านมาแอมก็เคยเห็นความลำบากของพ่อกับแม่มาแล้ว แล้วทำให้ชีวิตของแอมลำบาก เหมือนกัน แอมก็อยากจะมีชีวิตที่สบายนะคะ เหมือนทุกๆคนที่ได้รับมันไว้ ก่อนที่แอมจะได้ถึงความสบายจุดๆนี้นะคะทุกคน แล้วผู้ชายคนนี้แอมก็มีความหวังกับเขามาก หวังว่าผู้ชายคนนี้จะนำพาชีวิตของแอม ไป อยู่สุขสบาย มีเงินมีทองใช้จ่ายนะคะ แล้วทำให้ครอบครัวของแอม พลอยมีความสุขไปด้วย อันนั้นก็คือแอมมีความหวังกับผู้ชายคนนี้มากๆนะคะ อะไรที่พิสูจน์ที่ให้แอมตัดสินใจเลือกผู้ชายคนนี้มาเป็นสามีของตัวเองในค่ำคืนที่ตัวเองได้ใช้เวลาคบหาในเวลา เจ็ดเดือนค่ะ แอมดูจากผู้ชายคนนี้ทำงานนะคะทุกคน เขาทำงานไม่เคยหยุดไม่เคยหย่อนเลยนะคะ วันหยุดเขาก็ไม่หยุดมี โอ ที เขาก็ไปทำ วันหยุด เขาไม่มี โอ ที เขาก็ไม่ไปทำ แต่ ในเวลาที่แอมได้อยู่กับเขา จะพิสูจน์ให้รู้เลยว่าเขาผู้ชายคนนี้ไม่เคยขี้เกียจเลยค่ะ แม้แต่กระทั่งงานบ้านงานเรือนแอมแทบจะไม่ได้ทำเลยนะคะทุกคน การันตีได้ว่าผู้ชายคนนี้น่าจะ พาแอมมีชีวิตครอบครัวที่สุขสบายได้นะคะทุกคน อันนี้คือแอมตัดสินในเรื่องของแอมเห็นเขาอยู่ ทำงานอยู่ประจำต่อหน้าต่อตานะคะ แล้วเคยเห็นเขาใช้ชีวิตประจำวัน อยู่อย่างใกล้ชิด ทุกคนคงเข้าใจนะคะว่าการทำงานในโรงงาน ส่วนมากแล้วในโรงงานก็คือบ้านหลังที่สองของเรานั่นเองล่ะค่ะ เราจะอยู่ในโรงงานมากกว่าอยู่ที่ห้องเช่าหรือบ้านของตัวเองด้วยซ้ำไป แล้วชีวิตประจำวันของเรานี่ก็ได้ไปคลุกคลีผูกพันกับเพื่อนร่วมงาน ผูกพันกับคนในโรงงาน นั่นแหละค่ะ เลยทำให้แอมรู้สึกนะคะ กับผู้ชายคนนี้ว่าผู้ชายคนนี้มีนิสัยที่โอเค นี่แหละค่ะ คือ แอมเลยได้ตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่กับเขาในระยะช่วงการทำงานในโรงงานนะคะ นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นที่ไปที่มาของแอมถึงได้มีชีวิต ใหม่ๆ มีประสบการณ์ใหม่ๆขึ้นมา อันนี้ยังไม่จบนะคะทุกคน ก็ยังมีต่ออีกนะคะ ว่าชีวิตของแอมเนี่ยจะไปต่ออย่างไง ที่แอมได้ตั้งคำถามมาตั้งแต่ต้นคลิปก็ที่อยากว่าแล้วล่ะค่ะ ก็คืออยากจะให้ทุกคนได้ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็ได้มีประสบการณ์ตั้งแต่ขายของยันมาเป็นสาวโรงงาน ยันได้สามีในโรงงานนะคะทุกคน สามีคนนี้เป็นสามีที่ได้เปิดพรหมจรรย์แอมนะคะทุกคน แล้วต่อต่อไปแอมจะได้เจออะไรบ้าง อย่าพลาดนะคะ คลิปต่อๆไปเดี๋ยวแอมจะมาพูดให้ฟังอีกนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เรื่องประสบการณ์ใหม่ๆ ครั้งแรกของแอมก็ได้แชร์ไปแล้วนะคะ ก็ขอ ฝากไว้แค่นี้สำหรับคลิปนี้แอมก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ